ชาวเน็ตเคาะละครช่อง 3 ที่ยกให้เป็นเรื่องที่ดีที่สุดแห่งปี เรียกได้ว่าเป็นปีที่ไม่แผ่วเลยล่ะค่ะสำหรับละครของช่อง 3 ในปี 2566 นี้ เพราะมีครบทุกรสชาติ ไม่ว่าจะเป็นโรแมนติก คอมเมดี้ หรือดราม่าเชือดเฉือนสุดเข้มข้น แต่ถึงอย่างนั้นละครที่แฟนๆช่อง 3 ชื่นชมและยกให้เป็นที่สุดของปีนี้ ก็คงจะหนีไม่พ้นละครสุดฮิวใจ อย่างมาตาลดา นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มเจมส์จิรายุ และนางเอกสาวยิ้มสวยเต้ยจรินพร เพราะแฟนละครได้ออกมาตั้งกระทู้ชมเลยว่า มาตาลดา ละครที่ดีที่สุดแห่งปี เอาเป็นว่าจะว่ายังไงบ้างนั้นไปอ่านกันเลยดีกว่าค่ะ มาตาลดา ละครที่ดีที่สุดแห่งปี ความภูมิใจของละครไทยกำลังจะสิ้นสุดปี 2566 ขอเขียนกระทู้ถึงละครที่ทำให้กลับมาดูสดทุกวัน แต่ไม่ได้มาเขียนกระทู้เลยตอนนี้ ละครเรื่องนั้นเป็นละครมานอกสายตา เป็นละครไม่คิดว่าจะทำได้ดีขนาดนี้ เมื่อเทียบกับเรื่องอื่นๆ ที่น่าจะได้งบเยอะกว่า อย่างพรหมลิขิต แค้น หมอหลวง เกมรักทรยศ ที่ขนตัวท็อปลง หวังให้ละครปังเมื่อเทียบกัน ความรู้สึกแรกมาตาลดาไม่ดึงดูด ให้ดูเท่ากับละครเหล่านั้น แต่เมื่อละครออนสดนี้สิ ที่ทำให้จากม้านอกสายตา ทะยานสู่อันดับหนึ่งละครแห่งปีทำให้ละครมาตาลดาส่องแสงสว่าง เป็นผลงานเชิดหน้าชูตาให้กับช่อง 3 จริงๆ ยกให้เป็นตำนานในรอบศตวรรษเลยค่ะ เป็นละครไทยในรอบหลายสิบปีที่ดูสด เดี๋ยวคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง ซึ่งกระทู้นี้ไม่ได้มีใครคัดค้านเลยค่ะ เพราะมองว่ามาตาลดาคือละครที่ดีที่สุดของปีนี้จริงๆ เพราะเป็นละครที่ช่วยฮิวใจ แถมยังทำให้ยิ้มได้ทุกตอนอีกด้วย นอกจากนี้ยังให้ข้อคิดและคำสอนดีๆจากผู้ชมอีกมากมาย ยังไงก็หวังว่าปีหน้าและปีต่อๆไปจะมีละครที่ช่วยฮิวใจและสร้างความสุขเหมือนมาตาลดาอีกนะคะ